สวัสดีครับผมดีม Outdoor Life Shop นะครับ พี่ๆแคมปิ้งนะครับ หรือว่าอ่าลูกค้านะครับ ที่เห็นช่องทางเรานะครับ ทาง YouTube เนี่ยนะครับผมวันนี้นะครับ ช่วงเดือนเมษายนนะครับ ก็เข้าสู่หน้าร้อนเต็มตัวนะครับ ผมร้อนมากนะครับ ตอนนี้ก็บ้านเราก็ประมาณ สี่สิบ องศานะครับ แต่ละพื้นที่ก็ได้ไล่กันเฉลี่ยประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เท่าที่ผมสังเกตก็จะมีลูกค้าบางบางบางกลุ่มหรือว่าบางท่านนะครับ ก็ยังออกไปใช้ชีวิตกลางแจ้งกันอยู่นะครับ บางคนยังออกไปกางเต็นท์กันอยู่นะครับ ก็เลยวันนี้มีสินค้าหนึ่งอย่างนะครับ ที่จะมาแนะนำนะครับพี่ๆชาวอ่าแคมปิ้งนะครับผมก็คือพัดลมนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับ ข้างหน้าผมเนี่ยครับ นี่คือพัดลมอ่าลูมิน่านะครับ จากประเทศเกาหลีใต้นะครับ หรือว่าตัวเนี้ยที่ผมรีวิวนะก็คือ Lumena Prime สามนะครับผม ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะมาดูพร้อมๆกันนะครับ ว่าข้างในมันมีอะไรมาให้บ้างนะครับ แล้วว่าความแรงมันจะขนาดไหนมาดูนะครับเนี่ยครับผมก็เอาออกมาจากกล่องเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก็ใส่ถุงมาอย่างดีเลยนะครับ อันนี้ก็คือตัวพัดลมเลยนะครับผมนะครับ รูปร่างลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ให้ดูรอบๆนะครับรอบๆนี้ แค่ทรงอ่ะก็สวยงามแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ มากับอ่าตัวฐานนะครับ ที่จะแบนสวยงามมากเลย เป็นวงกลมนะเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ อ่าตัวนี้เราจะมีคู่มือมาให้นะครับ ลูกค้าเนี่ยคู่มือแผ่นเป็นแผ่นกระดาษคู่มือนะครับ มันก็จะบอกเลยนะว่าฝั่งว่าฝั่งนี้มันก็จะเป็นพวกระดับความแรงของของลมใช่ไหมครับ แล้วก็ข้อดีของอ่าข้อดีของพามสามเนี่ยครับ ฝั่งนี้นะครับ จะมีตั้งเวลาปิดให้ด้วยนะครับ ชั่วโมงปิดนะครับมันนี่ครับ ฝั่งนี้นะนะครับ ส่วนด้านหลังจุดจุดด้านหลังเนี่ยนะครับจะมีบอกแบตเตอรี่นะครับ มันจะมีสามจุด ถ้าเกิดว่าไฟมันขึ้นสามจุดก็แสดงว่ามันเต็มนะครับจะโอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าอันนี้ผมเปิดเบอร์หนึ่งอยู่นะอ่ะผมก็หมุนเบอร์สองแล้วเบอร์สองอ่ะเดามีตัว test นะอ่านี่เห็นไหมเห็นไหมอ่า เบอร์สามนะนี่เบอร์สามนะนะเห็นไหมเนี่ยครับแรงอยู่นะ อันนี้น่าจะเป็นเบอร์แรงสุดแล้วนะครับผมอันนี้แรงสุดแล้วนะครับ ดูจากกระดาษได้เลยนะครับผม อ่า อีกนิดนึงนะครับผมสามารถส่ายได้ด้วยนะครับพัดลมตัวนี้ครับลูมิน่านะครับ กดค้างครับ แค่กดค้างเองครับ นะครับ มันก็ส่ายได้เลย เห็นไหม นะครับอันนี้หันดูตรงเลยครับผมเอามีไว้ติดรถยนต์ไว้ก็ได้นะครับไว้เวลาเราไปตามสถานที่ต่างๆนะครับเผื่อไปจอดรถนั่งเล่นที่ไหนนะครับก็มีพัดลมติดไว้นะเพราะอากาศบ้านเราอย่างที่เรารู้กันมันร้อนมากนะครับหรือว่านั่งแฮงเอาท์อยู่หน้าบ้านนะครับกับเพื่อนฝูงหรือว่ากับครอบครัวนะครับนั่งเล่นหน้าบ้านก็มีติดไว้ตั้งบนโต๊ะอย่างนี้สวยงามได้เลยนะครับผมเพิ่มเติมนิดนึงครับผมตัวนี้นะครับ เราแค่หมุนตรงนี้เนาะหมุนตรงนี้นะ นะครับเรายืดสูงขึ้นได้นะครับผม นะครับก็หมุนให้แน่นเลยเห็นไหมลูกค้า เนี่ยครับผม ไม่ล้มครับผมแข็งแรงครับไม่ไม่ล้มไม่ล้มเลย แข็งแรงนะครับก็อยากจะแนะนำตัวนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับร้านของเราคือ Outdoor Life Shop ครับจังหวัดอยุธยานะครับอ่าช่องทางติดต่อของทางร้านเรานะครับอยู่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมให้แอดมินขึ้นมาให้เนาะนะครับเบอร์โทรแล้วจะมีแอดมินคอย อ่าตอบกลับนะครับผมนะครับโอเคถ้าสนใจนะครับก็อย่าลืมติดต่อมานะครับผม ครับผมดีม Outdoor Life Shop ครับจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ